เนี่ยอยากให้ดูอันนี้ดีฝ่า ยายช่วยกันแกะคนละอัน ดูว่าเป็นอะไรครับ อันนี้ช่วยกันถือยาย สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะพบกับผมช่างณเดชนะครับ และคุณยายนะ <laughs> คุณยายเฉย เดี๋ยวกดปุ่มเปิดก่อน ปิ๊ก <laughs> เปิดใส่ถ่านมายังเนี่ย ใส่มาแล้วเหรอ ก็วันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นคลิปเปิดกล่องของขวัญ EP เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนาะ เพราะว่าล่าสุดก็จำไม่ได้ครับ นานแล้วที่ว่าไม่ได้มีคนส่งของมาให้ วันนี้เนี่ย คนที่ส่งมาเนี่ยเขา request ว่า เขาเห็นคุณยายเนี่ยอายุมากแล้ว อันนี้เป็นของฝันของคุณยายทั้งหมดเลยนะ เห็นคุณยายอายุมากแล้วก็เลยอยากจะส่งผลิตภัณฑ์ที่มันบำรุงยายมาให้นะครับ ชื่อผู้ส่ง พี่วิวัฒน์นะครับ <laughs> พี่เขาแชทมาบอกผมก่อนล่วงหน้าแล้วล่ะว่าจะส่งมาให้ ผมก็ส่งที่อยู่ไปแล้วก็ ตอนแรกอะเปิดดูแล้วเยอะมากครับ ตั้งใจว่า จะไม่เยอะขนาดนี้ตอนแรก แต่ว่าพอส่งมาจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวดูครับมีอะไรมั่งเนี่ย ของยายทั้งนั้นเลยอะ ผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก เขาเรียกอะไรหมอเสง ทุกเป็นแบรนด์ของหมอเสงนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นกาแฟนะยาย ยายกินกาแฟหรือเปล่า ไม่ได้กินเหรอ <laughs> แต่มีกาแฟด้วยนะ เป็นกาแฟตราหมอเสงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟอีกเหมือนกัน กาแฟ2แพ็คครับ อึ๊บ แล้ว เนี่ย อยากให้ดูอันนี้ดีฝ่า ยายช่วยกันแกะคนละอัน ดูว่าเป็นอะไรครับ อ๋อ เครื่องดื่มสมุนไพร น่าจะเป็นแบบสมุนไพรบำรุงกำลังอะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ อันนี้ดูเลย ว่ามันเป็นยังไง 2 ขวดนะยาย น่าจะเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวขอแกะดูสักขวดนึง ปึ๊บ มีแก้วตวงมาให้ด้วย โอ้ ขวดสี ขาวครับ รับประทานครั้งละ30มิลลิกรัม วันละ2ครั้งนะยาย เดี๋ยวอ่านรายละเอียดอีกทีว่ามันเป็นผลิต เครื่องดื่มบำรุงกำลังแบบไหนนะครับ เครื่องดื่มไม่ใช่บำรุงกำลังเนี่ยเครื่องดื่มสมุนไพร นี่แต่อันนี้2ขวด อ่ะเลื่อนไปบังยายหาย เลื่อนไปทางนั้นก่อนปึ๊บ นี่ แล้วก็ อันนี้ถือช่วยกันถือยาย ยาสีฟันสมุนไพรเหมือนกันนี่หมอเสงก็มี ผลิตภัณฑ์นี่เป็นยาสีฟันนะครับ <laughs> ได้มาหลายกล่องเลยนี่ ยายฟันจะได้ขาวแล้วทีนี้นะ <laughs> ยายบอกไม่ค่อยมีฟันเท่าไหร่เนาะ <laughs> อาจจะได้ใช้ไม่คุ้มนะครับ นี่ยาสีฟัน แล้วตัวนี้อ๋อตัวนี้ยายกินได้ นี่ยายวันนี้มีอันนี้มี2กล่อง น้ำเต้าหู้สำเร็จรูปผสมสมุนไพรอันนี้ชงกินน่าจะเป็นผงแหละชงกิน เป็นซองครับมีข้างในเนี่ยเป็นซองมาแกะให้ดูซะเลย ก็ ขอบคุณก่อนล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับ จะเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ใจดีก็ได้ความจริงพี่เขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอกครับเขาส่งมาให้ด้วยน้ำใจอ่ะเนี่ยยายอย่างนี้เป็นซอง ผสมกับน้ำกิน เพราะว่าอย่างแบรนด์หมอสิงห์เขาเองเนี่ยเขา <laughs> ก็ติดตลาดคนไทยอยู่แล้วนะครับก็ ไม่จำเป็นต้องมาอาศัยแรงช่องวิถีพื้นบ้านในการช่วยโปรโมทเนาะแต่ว่าเราก็ทำคลิปขอบคุณให้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าเขาน่าจะจ้างช่องใหญ่ๆดังๆได้สบายๆครับ <laughs> เอาอันนี้อะไร เอาอันนี้สบู่ขมิ้นชัน <laughs> ตาเพิ่งรู้ว่าหมอเสงจะมีแบบ ยาสีฟันก็มีสบู่ก็มีครับนี่ แล้วก็กล่องสุดท้าย เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูหน่อย อันนี้สบู่ภูคาว อันนี้ขมิ้นชันครับเดี๋ยวขอแกะดูนะ ยายแกะอันนี้ก็ได้
ยังไง
แกะยังไง <laughs> เอาลองดูแกะได้ไหม อ๋อเป็นก้อนๆครับ นี่ สบู่ภูคาวตาหมอเสง แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นก้อนเหมือนกัน ก็คงจะสองอย่างนะยายนี่ นี่นะครับยายถือหน่อย นี่ ก็ทั้งหมดเท่านี้ครับ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าพี่เขาส่งมาให้ก็อาจจะเป็นพวก ยาบำรุงกำลังเล็กๆน้อยๆขวดครึ่งขวดอะไรเงี้ยครับแต่พอส่งมาจริงๆแล้วกล่องใหญ่เลยอันนี้ผมเนี่ยก็ไปเซลพี่เขาว่าโอ้โห พี่ ส่งมาทั้งกล่องใหญ่ผลิตภัณฑ์หมอเสงทั้งนั้นเลย พี่เป็นหุ้นส่วนของหมอเสงหรือเปล่าผมก็พูดไปเล่นๆแบบนี้พี่เขาบอกว่า พี่ไม่ใช่หุ้นส่วนว่าพี่เป็นลูกชายเอ้า <laughs> ผมก็งงเอาเหรอพี่สุดท้ายนี่น่าจะหนักกว่าหุ้นส่วนอีกนะคือเป็นลูกชายเจ้าของนะครับลูกชายหมอเสงเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ เดี๋ยว หาไม่เจอ จำชื่อพี่ก็พี่วิวัฒน์นะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็เดี๋ยวชุดนี้เนี่ยก็ให้สิทธิ์ยายทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวยายจะไปแบ่งใครแจกจ่ายใครก็ตามแต่ใจยายนะครับ ผมก็ขอทำคลิปขอบคุณไว้เท่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้มาเนี่ยพี่วิวัฒน์เนี่ยผม เดี๋ยวขออนุญาตขอรูปพี่เขาเพื่อ ให้ดูกันนิดนึงนะครับว่า พี่คนนี้นะครับที่ให้เรามายายทำมืออย่างนี้โชว์รูปสปอนเซอร์หน่อยปลึ้งนี่ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ โอเคก็คลิปเปิดกล่องของฝัน คลิปนี้น่ะเป็นของยายทั้งหมดเลยถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
คลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะ
เห็ดเดือดแล้วยาย <laughs> เดี๋ยวเห็ดจะไหม้นะโอเคงั้นสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย ยายยิ้ม งอหัวมาหาผมยาย โอเค